ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง เซเวียนเอ๋อ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง รอฉันด้วย ยังไม่ทันที่จางเซเวียนจะไปถึงทางเดินก็ได้ยินเสียงตะโกนมาจากด้านล่างเมื่อมองลงไปก็เห็นร่างหนึ่งพุ่งเข้ามาคว้าเสื้อคลุมของเขาไว้ หูเหยาเหยาจางเซเวียนถึงกับพูดไม่ออก ผู้ที่คว้าตัวเขาไว้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากสาวน้อยที่มีใบหน้าคุ้นตาคนนั้นหูเหยาเหยา สหายการจะไปต่อนั้นอันตรายมากนะจะดีที่สุดหากคุณอยู่ที่นี่จางเซเวียนพูดขณะยกมือขึ้นตั้งใจจะส่งสาวน้อยกลับสู่พื้น จากการพูดคุยกับผู้อาวุโสก่อนหน้านี้เขาได้รู้ว่าที่อาณาเขตรอบนอกวิหารแห่งคงจื้อนั้นไม่ได้มีแค่เผ่าพันธุ์ปีศาจที่มีวันยุทธขั้นชั่วกาลปาวสานยังเป็นไปได้ว่าจะมีนักปราชญ์โบราณอยู่ด้วยถือเป็นสถานที่ที่อันตรายมากซึ่งเขาไม่อาจรับประกันความปลอดภัยได้แม้แต่ของตัวเอง ในเมื่อหูเหยาเหยาเป็นแค่นักรบระดับเซียนขั้นเก้าการที่เธอจะไปที่นั่นก็ไม่ต่างอะไรกับฆ่าตัวตาย ถึงอย่างไรเขาก็ปลอมตัวแล้วจึงไม่น่าเป็นไปได้ว่าหูเหยาเหยาจะรู้ว่าเป็นเขา ขณะที่จางเซเวียนกำลังจะเคลื่อนไหวก็ได้ยินเสียงโทรจิตเข้ามาในหัวจางเซเวียนถ้าคุณกล้าโยนฉันลงไปฉันจะฟ้องตระกูลจางว่าคุณลวนลามฉันและเรียกร้องให้คุณรับผิดชอบฉันด้วย ฮะจางเซเวียนแทบลมจับเมื่อได้ยินคำนั้นคุณรู้ได้อย่างไรว่าเป็นผม เขาไม่อาจอวดอ้างว่าการปลอมตัวของตัวเองนั้นไร้ที่ติแต่ก็มั่นใจว่าต่อให้นักปราชญ์โบราณก็ยังระบุตัวตนที่แท้จริงของเขาได้ยาก แล้วในเมื่อหูเหยาเหยาเป็นแค่นักรบระดับเซียนขั้นเก้าเธอจดจะเขาได้อย่างไร ที่สำคัญกว่านั้นเธอถึงกับขู่ว่าจะเข้าไปสร้างความปั่นป่วนที่ตระกูลจางด้วย เรื่องทำนองเดียวกันนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ทั้งคู่ยังอยู่ที่สถาบันปรมาจารย์หงหยวนเพียงแต่ในครั้งนั้นเขาคือคนที่ประกาศว่าตัวเองถูกทำร้ายยายคนนี้ช่างเจ้าคิดเจ้าแค้นเสียจริงเรื่องผ่านมาเนิ่นนานแล้วก็ยังจำไม่ลืม แต่เมื่อพิจารณาจากนิสัยของหูเหยาเหยาก็ชัดเจนว่าทำว่าเธอทำอะไรแบบนั้นได้แน่ แม้จะเป็นไปได้ว่าอาจไม่มีใครเชื่อเธอแต่แค่คิดก็น่าอับอายเกินทนแล้วสำหรับหัวหน้าสามตระกูลชั้นนำและปูชนียสถานนักปราชญ์อีกทั้งยังเป็นปรมาจารย์ระดับเก้าดาวที่จะมีสาวน้อยคนหนึ่งวิ่งโร่ไปถึงบ้านเพื่อกล่าวหาว่าเขาลวนลามเธอต่อให้ไม่มีใครถือเป็นเรื่องจริงจังแต่ชื่อเสียงและเกียรติยศของเขาคงป่นปี้ ที่สำคัญกว่านั้นถ้าหลัวลั่วชิงรู้เรื่องนี้จะเป็นอย่างไร จางเซเวียนถอนหายใจเฮือกจากนั้นก็ส่ายหน้าและส่งโทรจิตตอบอีกฟากหนึ่งน่าอันตรายมากนะคุณคิดดูให้ดีเถอะ ฉันจะไปหูเหยาเหยายืนกรานหนักแน่น ถ้าอย่างนั้นก็ได้เห็นความดื้อดึงของหูเหยาเหยาจางเซเวียนรู้ดีว่าคงเปลี่ยนใจเธอไม่ได้ เขาคว้าตัวเธอไว้และพุ่งเข้าสู่ทางเดินของมิติ ฟึบ ทั้งคู่หลุดเข้าไปในลำแสงสองลำที่พุ่งผ่านทางเดินแห่งมิตินั้นทันทีที่ทั้งคู่หายวับไปทางเดินแห่งมิติก็สลายตัวไปด้วยมิติสมานตัวกลับคืนเข้าหากันอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นภาพที่เกิดขึ้นฝูงชนที่ถูกจับตัวไว้ก่อนหน้านี้ถึงกับจังงัง พวกเขาคิดว่าตัวเองคงตกที่นั่งลำบากแล้วแต่ยังไม่ทันจะรู้ตัวเผ่าพันธุ์ปีศาจมากมายก็ถูกสังหารเรียบและผู้มีพระคุณของพวกเขาก็จากไปยังทางเดินแห่งมิติทิ้งให้พวกเขาจังงังอยู่อย่างนั้น ผู้อาวุโสพวกเราควรทำอย่างไรดี ทุกคนหันไปมองผู้อาวุโสที่จางเซเวียนพูดคุยด้วยก่อนหน้านี้ เขาเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มจึงเป็นธรรมดาที่ทุกคนจะขอความเห็นจากเขา ผู้อาวุโสครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าในเมื่อเผ่าพันธุ์ปีศาจถูกสังหารไปหมดแล้วตอนนี้พวกเราก็คงไม่เป็นอันตรายทำไมเราไม่ฝึกฝนวรยุทธ์กันละถ้าวิหารแห่งขงจื้อปิดเราก็จะไม่มีโอกาสแบบนี้อีกนะ พูดกันตามตรงต่อให้เขามีความกล้ามากกว่านี้อีกสิบเท่าก็ยังไม่กล้าเข้าสู่อาณาเขตรอบนอกของวิหารแห่งขงจื้ออยู่ดีเขารักตัวกลัวตายเกินกว่าจะเข้าไปเสี่ยงซึ่งในเมื่อเป็นอย่างนั้นก็ควรจะฝึกฝนวรยุทธ์อยู่ที่นี่และพยายามฝ่าด่านวรยุทธ์ให้ได้โดยเร็วที่สุดจะดีกว่า คุณพูดถูก ทุกคนพยักหน้ารับ หลังจากเพิ่งรอดปากเหยี่ยวปากกาพวกเขาก็หมดความกระหายที่จะเสี่ยงรู้ดีว่าความทะเยอทะยานเกินขนาดมีแต่จะทำร้ายตัวเองจึงไม่อยากทำอะไรที่เป็นการทดสอบขีดจำกัดของตัวเองอีก เซเวียนจางเมื่อจ้องมองท้องฟ้าที่ทั้งคู่หายตัวไปผู้อาวุโสเอาออกความเห็นอย่างเคร่งขรึมใครจะไปคิดว่าจะมีชายหนุ่มที่เก่งกาจไร้เทียมทานขนาดนี้อยู่ในทวีปแห่งประมาจารย์ความสามารถของเขาแทบจะเรียกได้ว่าทัดเทียมกับจางเซเวียนผู้ยิ่งใหญ่คนนั้นเลยทีเดียว แต่ยังไม่ทันจะพูดจบประโยคร่างของเขาก็แข็งทื่อขึ้นมาทันทีเซเวียนจางจางเซเวียนหรือว่า เมื่อคิดได้ผู้อาวุโสก็ได้แต่ยิ้มเจือน ดูเหมือนว่าจะเป็นความจริงที่คนฉลาดมักไม่ใส่ใจรายละเอียดปลีกย่อย เขาจะใช้ชื่อปลอมที่มันแนบเนียนกว่านี้หน่อยได้ไหม ใครก็สามารถปะติดปะต่อเรื่องนี้เข้าด้วยกันได้หากพิจารณาให้ถี่ถ้วน คุณแน่ใจแล้วหรือว่าคุณพยายามจะปกปิดตัวตนของตัวเองจากสายตาชาวโลกและไม่ต้องการให้ใครรู้ เอาเถอะแต่เรื่องนี้ก็หมายความว่าเราเป็นหนี้บุญคุณเขาในอนาคตเราจะต้องหาทางตอบแทนบุญคุณต่อตระกูลจางให้ได้ นี่ชีวิตนั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครควรจะละเลยในเมื่อเขารู้ตัวที่แท้จริงของอีกฝ่ายแล้วก็จะต้องหาทางทำอะไรตอบแทนตระกูลจางให้ได้ในอนาคต ตุ๊บ หลังจากเดินทางฝ่าฉนวนแห่งมิติจางเซเวียนกับหูเหยาเหยาก็ร่วงลงกับพื้นพร้อมกัน ทั้งคู่เห็นสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ลอยอยู่กลางอากาศ พวกเรามาถึงแล้วหรือหูเหยาเหยาส่ายหน้าพยายามขจัดความมึนงงก่อนจะกระเสือกกระสนลุกขึ้นยืน ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นแหละจางเซเวียนตอบ กฎเกณฑ์แห่งมิติของมิติที่พวกเขาเพิ่งเข้ามานั้นดูจะเข้มงวดกว่ามิติผืนป่ามิติผืนทรายและมิติหิมะแม้ด้วยประสิทธิภาพระดับเขาก็ยังไม่สามารถบินได้ ก่อนหน้านี้อย่างน้อยจางเซเวียนก็ยังบินได้ในระดับความสูงไม่มากนัก แต่เมื่ออยู่ในมิติแห่งนี้ก็ทำได้เพียงแค่เดินเท้าเหมือนกับมนุษย์ธรรมดา หูเหยาเหยาชี้ไปที่สิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ซึ่งลอยอยู่ไกลๆก่อนจะจัดแจงเสื้อผ้าของเธอให้รัดกุมนั่นคือวิหารแห่งคงจื้อหรือเปล่า จางเซเวียนพยักหน้ารับ ดูเหมือนผู้อาวุโสจะพูดถูกการเดินทางทะลุฉนวนแห่งมิตินำพาพวกเขามาสู่อาณาเขตรอบนอกของวิหารแห่งคงจื้อแต่การจะพรวดพราดเข้าไปย่อมไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีนักในเมื่อมีอันตรายอยู่โดยรอบก็ควรตรวจสอบสถานการณ์ให้ถี่ถ้วนก่อนจะเข้าไป โดยเฉพาะเมื่อทางเดินนี้ถูกเปิดออกโดยเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นเพราะหากมีเผ่าพันธุ์ปีศาจที่มีวรยุทธระดับนักปราชญ์โบราณรออยู่ข้างหน้าพวกเขาคงตายทันทีแน่ ฟึบ จางเซเวียนสะบัดข้อมือแล้วเป่ยหงที่ถูกมัดแน่นก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า การค้นหาจิตวิญญาณ รู้ดีว่าเป่ยหงคงไม่ยอมปริปากหากเขาซักถามอะไรจางเซเวียนจึงไม่อยากเปลืองแรงตั้งคำถามเขาใช้ศิลปะการค้นหาจิตวิญญาณกับเป่ยหงโดยไม่ลังเล ฟิววาววะ ข้อมูลพรั่งพรูเข้าสู่หัวสมองของจางเซเวียน เหมือนอย่างที่เขาได้ฟังจากผู้อาวุโสก่อนหน้านี้อาณาเขตรอบนอกของวิหารแห่งคงจื้อนั้นก่อตัวขึ้นจากมิติหกมิติทั้งทางออกและทางเข้าเชื่อมโยงถึงกันดังนั้นหากใครสักคนเดินทางจากทางออกหนึ่งไปสู่อีกทางออกหนึ่งก็มีแต่จะเคลื่อนไหวเป็นวงกลม นี่คือข้อมูลที่เป่ยหงได้รับจากอำมาตย์เฉินยง ในเมื่อเป่ยหงได้รับข้อมูลนี้จากอำมาตย์เฉินยงตอนที่มันไม่สามารถใช้ตราหยกสื่อสารได้ความลับจึงอยู่ที่แท่นบูชา เทพเจ้าแห่งจิตวิญญาณที่เผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นให้ความเคารพนั้นทรงพลังจนแม้แต่วิหารแห่งคงจื้อที่ปรมาจารย์คงสร้างขึ้นด้วยตัวเองก็ยังมีพละกำลังไม่เพียงพอที่จะยับยั้งอำนาจของอีกฝ่าย ถ้าอำมาตย์เฉินหยงส่งข้อมูลมาที่นี่ได้ก็แปลว่าเขาน่าจะเข้าสู่วิหารแห่งคงจื้อแล้วจางเซเวียนเลิกคิ้วด้วยความกังวลใจ ก่อนหน้านี้จางเซเวียนรู้มาว่าฮ่องเต้เผ่าพันธุ์ปีศาจที่ทรงพลังที่สุดตัวหนึ่งได้ลักลอบเข้าสู่ทวีปแห่งประมาจารย์เป็นผลสำเร็จซึ่งเท่าที่เห็นก็ดูเหมือนว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจตัวนั้นจะเป็นอำมาตย์เฉินหยงนี่เอง ไม่มีใครในสภาประมาจารย์ที่เคยพบอำมาตย์เฉินหยงมาก่อนแต่แน่นอนว่าเขาน่าจะเป็นนักรบที่มีวรยุทธ์ระดับนักปราชญ์โบราณสิ่งนี้ทำให้จางเซเวียนไม่ค่อยสบายใจเมื่อรู้ว่ามีผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงพลังอยู่รอบตัวเขา ว่าแต่ทำไมอำมาตย์เฉินหยงถึงสั่งการเป่ยหงไม่ให้สังหารเหล่าประมาจารย์ นี่เป็นคำสั่งอันแปลกประหลาดที่เป่ยหงได้รับมาซึ่งทำให้จางเซเวียนออกจะงงเล็กน้อย ระหว่างการเดินทางในอาณาจักรใต้ดินจางเซเวียนรู้ได้รู้ว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ จากข้อมูลที่เขาได้มาก่อนหน้านี้อำมาตย์เฉินหยงเป็นผู้นำที่สั่งการให้เผ่าพันธุ์ปีศาจทำสงครามกับมนุษย์ ส่วนอำมาตย์เฉินหลิงเป็นผู้สนับสนุนคอยจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับกองทัพเผ่าพันธุ์ปีศาจเท่าที่จะทำได้ สำหรับอำมาตย์เฉินชิงนั้นดูเหมือนจะเหยียบเรือสองแคมีบางครั้งที่เขาเป็นพันธมิตรกับอำมาตย์เฉินหยงแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะแปรพักไปเข้าข้างอำมาตย์เฉินหลิงเรียบร้อยแล้ว ในเมื่ออำมาตย์เฉินหยงเป็นผู้นำที่ออกจะหัวโบราณก็เป็นไปได้ที่เขาจะออกคำสั่งไม่ให้ใช้ความรุนแรงกับเหล่าประมาจารย์บางทีเขาอาจจะไม่อยากทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเผ่าพันธุ์ปีศาจกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ย่ำแย่ลงไปอีก ไม่ช้าจางเซเวียนก็วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มาจากเป่ยหงเสร็จสิ้น โดยรวมๆดูเหมือนเป่ยหงจะได้รับคำสั่งให้นำกองกำลังเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นมาเปิดเส้นทางเข้าสู่วิหารแห่งขงจื้อโดยใช้แท่นบูชาไม่มีอะไรนอกเหนือไปกว่านั้น ส่วนข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับวิหารแห่งขงจื้อก็ยากที่จะบอกได้ว่าอำมาตย์เฉินหยงได้รับข้อมูลจากบริวารหรือเขามาสำรวจด้วยตัวเอง หลังจากเสร็จสิ้นการค้นหาจิตวิญญาณจางเซเวียนก็ทาบฝ่ามือลงบนศีรษะของเป่ยหงอย่างแผ่วเบาและสังหารมัน ลงท้ายเขาก็ไม่อาจจะทำใจให้เชื่อในตัวเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นได้ ไม่ว่าอำมาตย์เฉินหยงจะกำลังแสดงความปรารถนาดีต่อมนุษย์หรือไม่แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เผ่าพันธุ์มนุษย์จะเชื่อมั่นในเจตนาดีของเผ่าพันธุ์ปีศาจเพราะนั่นไม่ต่างอะไรกับการฝากชะตาชีวิตของมนุษย์ไว้กับความกรุณาของศัตรูซึ่งเป็นความโง่เง่าอย่างมหันต์ อีกอย่างก็เพิ่ง สองถึงสาม วันนี้เองที่เผ่าพันธุ์ปีศาจพยายามบุกเข้าโจมตีเผ่าพันธุ์มนุษย์ครั้งใหญ่ ถึงที่สุดแล้วก็ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าจะมาเสียใจภายหลัง จางเซเวียนถอนหายใจเฮือกใหญ่และเงยหน้าขึ้นเพื่อสำรวจภัยอันตรายในพื้นที่โดยรอบก่อนจะเลิกคิ้วเขาสะบัดข้อมือแล้วตราหยกอันหนึ่งก็ปรากฏถ้อยคำแถวหนึ่งอยู่บนผิวหน้าของตราหยกนั้น เซเวียนเอ๋อเมื่อลูกเห็นข้อความนี้รีบมาหาพวกเราทันทีนะพวกเราเพิ่งเห็นเจ้าหย่า ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ความก้าวหน้าของหูเหยาเหยา พวกเขาเห็นเจ้าหย่า ผู้ที่ส่งข้อความมาหาจางเซเวียนไม่ใช่ใครอื่นนอกจากท่านพ่อของเขาเซียนดาบชิง พวกนั้นมาถึงที่นี่แล้วเหมือนกันหรือจางเซเวียนตาโต จากประสบการณ์ของเขาในทั้งสามมิติก่อนหน้าเขาพบว่าไม่อาจส่งข้อความหาใครได้เลยเป็นไปได้ไหมว่าการที่ตราหยกสื่อสารของเขาสั่นสถานขึ้นเป็นเพราะท่านพ่อและท่านแม่คือเซียนดาบชิงกับเซียนดาบเมืองอยู่ในมิติเดียวกันกับเขาหรือข้อจำกัดเรื่องการส่งข้อความไม่ใช่ข้อกำหนดของมิติแห่งนี้ จางเซเวียนทาบนิ้วลงไปบนตราหยกสื่อสารและเขียนข้อความก่อนจะส่งกลับไปท่านพ่อกับท่านแม่อยู่ที่ไหนกัน ครู่ต่อมาตราหยกสื่อสารก็เรืองแสงคำพูดแถวหนึ่งปรากฏหอความสำเร็จอันยิ่งใหญ่โดมใบไม้ผลิอบอุ่น โดมใบไม้ผลิอบอุ่นจางเซเวียนขมวดคิ้ว อย่าว่าแต่โดมใบไม้ผลิอบอุ่นที่ท่านพ่อกับท่านแม่ของเขาอยู่เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหอความสำเร็จอันยิ่งใหญ่อยู่ที่ไหน ต้องไปดูเสียหน่อยจางเซเวียนถอนหายใจเฮือกใหญ่ ถึงอย่างไรวิหารแห่งขงจื้อก็อยู่ตรงหน้าแล้วในเมื่อท่านพ่อส่งตำแหน่งที่อยู่ที่ชัดเจนมาได้เขาก็น่าจะหาพบหากสำรวจให้ทั่ว หูเหยาเหยามองจางเซเวียนแล้วตั้งคำถามพวกเราจะมุ่งหน้าไปที่นั่นหรือ ใช่ในเมื่อเราเข้าถึงอาณาเขตรอบนอกของวิหารแห่งขงจื้อแล้วก็เป็นไปได้ว่าเราน่าจะพบกับผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงพลังอีกมากมายถ้าหลังจากนี้เราพบกับอันตรายหลักก็ผมอยากให้คุณหันหลังกลับและรีบหนีไปทันทีไม่จำเป็นต้องห่วงผมเข้าใจไหมจางเซเวียนสั่งการอย่างเคร่งเครียด เฮ้อะคุณกำลังคิดว่าฉันเป็นภาระล่ะสิใช่หรือเปล่าถึงระดับวรยุทธ์ของฉันจะยังไม่ถึงขั้นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แต่ประสิทธิภาพการต่อสู้ของฉันก็ถือว่าน่าพอใจนะ เหตุผลที่ฉันถูกจับตัวที่มิติหิมะก็เพราะพวกมันใช้การโจมตีจิตวิญญาณเล่นงานฉันหูเหยาเหยารู้ดีว่าจางเซเวียนเป็นกังวลเกี่ยวกับตัวเธอแต่ก็อดประท้วงด้วยความหงุดหงิดไม่ได้ เมื่อครึ่งปีก่อนหมอนี่ยังเป็นแค่เด็กใหม่ที่เธอสามารถกลั่นแกล้งได้ตามใจแต่มาตอนนี้เธอพบว่าตัวเองไม่อาจเทียบชั้นกับเขาได้ไม่ว่าจะพยายามสักแค่ไหนก็ตามความจริงข้อนี้ทำให้เธอหงุดหงิดมาก ไม่นะผมไม่เคยคิดว่าคุณเป็นภาระขอแค่คุณหลบหนีได้เร็วพอเมื่อเผชิญกับปัญหาก็ไม่มีทางที่คุณจะเป็นภาระกับผมจางเซเวียนพยักหน้า ช่างเป็นความรู้สึกที่แสนคุ้นเคยสำหรับหูเหยาเหยาคือแทบปรีแตกกับคำพูดของอีกฝ่ายจนถึงขั้นที่อยากกระอักเลือดออกมา เหตุผลที่เธอพูดว่าประสิทธิภาพการต่อสู้ของเธอไม่เลวนั้นก็เพื่อบอกจางเซเวียนว่าเธอสามารถช่วยเขาได้ในยามอันตรายไม่มีทางที่เธอจะเป็นตัวถ่วง แต่ทั้งหมดที่หมอนี่คิดได้ก็คือมองว่าเธอควรจะหลบหนีให้ได้เร็วพอเพื่อจะได้ไม่เป็นภาระกับเขาในการสู้รบ ในสายตาของคุณฉันไร้ประโยชน์ขนาดนั้นเลยหรือ หูเหยาเหยากัดฟันกรอดครู่ต่อมาเธอก็ผุดรอยยิ้มยั่วยวนขณะเดินเข้าหาจางเซเวียนด้วยกระบวนท่าที่อวดส่วนเว้าส่วนโค้งในร่างของเธอหูเหยาเหยากระซิบด้วยเสียงด้วยน้ำเสียงยั่วยวนที่ทำให้ผู้ชายทุกคนใจเต้นคุณแคลงใจในความสามารถของฉันหรือเรามาพนันกันไหม พนัน ใช่ฉันจะแสดงการร่ายรำและถ้าสภาวะจิตของคุณได้รับผลกระทบจากการร่ายรำของฉันคุณจะต้องกล่าวคำขอโทษคุณจะต้องไม่ขอให้ฉันหลบหนีเมื่อเราพบเจอกับอันตรายแต่ถ้าคุณยังคงไม่สะทกสะท้านกับการร่ายรำของฉันนับจากนี้ฉันจะทำทุกอย่างตามที่คุณบอกจะไม่สร้างปัญหาให้คุณเลยแม้แต่นิดเดียวหูเหยาเหยาจ้องหน้าจางเซเวียนด้วยในตาเป็นประกาย ตามนั้นจางเซเวียนพยักหน้าเมื่อเห็นหูเหยาเหยายืนกราน อันที่จริงเขาเองก็อยากเห็นว่าผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์ขั้นสูงสุดนั้นจะมีความสามารถแค่ไหนแม้ระดับวรยุทธ์ของหูเหยาเหยาจะยังอ่อนด้อยแต่เธอก็ได้รับการถ่ายทอดมรดกตกทอดสูงสุดของสมาคมผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์สำนักงานใหญ่จึงออกจะโง่เง่าทีเดียวหากจะไม่ใส่ใจความเก่งกาจของเธอ ถ้าอย่างนั้นฉันจะเริ่มแล้วนะ หูเหยาเหยาก้าวออกมาแล้วเริ่มต้นร่ายรำในชั่วพริบตาเธอก็ดูเหมือนจะกลายร่างเป็นเทพธิดาน้อยจากสวงสวรรค์กระบวนท่าอันงามสง่าและความงดงามกลมกลืนอันไร้ขีดจำกัดของเธอสร้างเสน่ห์ที่ดึงดูดจิตวิญญาณของผู้พบเห็นด้วยการมองเพียงครั้งเดียวผู้ชายทุกคนก็พร้อมจะตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดของเธอถูกเสน่ห์ของเธอผูกมัดตรัดตรึงไว้ จางเซเวียนต้องยอมรับว่าเรือนร่างของหูเหยาเหยานั้นสมบูรณ์แบบอย่างไร้ที่ติแม้แต่ในบรรดาสาวสวยมากมายที่เขาได้พบมามันเป็นความสมดุลที่สมบูรณ์แบบถึงขนาดที่ว่าหากเธอมีเนื้อหนังมากกว่านี้สักนิดเดียวเธอก็จะดูตุ้ยนุ้ยและหากผอมกว่านี้สักนิดเดียวก็จะดูผอมแห้งเกินไปมันเป็นความเหมาะเจาะราวกับได้รับการรังสรรค์จากสองมือของสวรรค์แม้เธอจะไม่สามารถเปลี่ยนไปสวมเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวยงามได้ด้วยข้อจำกัดของสภาพแวดล้อมแต่กระบวนท่าอันงดงามอ่อนช้อยของเธอก็มากพอจะทำให้ผู้พบเห็นใจสั่นครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่เลวเลยจางเซเวียนพยักหน้ารับ การที่หูเหยาเหยามั่นใจในประสิทธิภาพการต่อสู้ของเธอถือว่ามีเหตุผลแม้เธอจะเป็นแค่นักรบระดับเซียนขั้นเก้าสูงสุดแต่การร่ายรำของเธอก็อาจทำให้แม้แต่นักรบขั้นร่างอันทรงเกียรติสูญเสียการควบคุมตัวเองได้อย่างง่ายดาย ถึงการร่ายรำนี้จะส่งผลกระทบต่อนักรบทั้งสองเพศแต่ก็แน่นอนว่าย่อมมีผลต่อนักรบบุรุษมากกว่าต่อให้นักรบบุรุษที่มีวรยุทธ์ขั้นชั่วกาลปาวสานก็ย่อมหลงไหลในศาสตร์แห่งนาฏศิลป์ของเธอหากไม่ทันระมัดระวังตัวอย่างคำกล่าวที่ว่าแม้แต่วีรบุรุษผู้ทรงพลังที่สุดก็ยังต้านทานเสน่ห์ของความงดงามได้ยากตั้งแต่แรกหูเหยาเหยาก็มีความงดงามอย่างน่าทึ่งและมีบุคลิกเฉพาะตัวอยู่แล้วแม้ยังไม่ใช้ศาสตร์แห่งนาฏศิลป์กระบวนท่าของเธอก็ดึงดูดความสนใจจากใครๆได้ไม่ยาก แต่เมื่อประกอบเข้ากับการร่ายรำต่อให้วรยุทธ์ของเธอจะยังอ่อนด้อยแต่ก็สามารถแผ่มนต์เสน่ห์ที่ทำให้ผู้พบเห็นยากจะต้านทาน แน่นอนว่ายังคงมีความยากลำบากระดับหนึ่งระหว่างการทำให้คู่ต่อสู้ยอมจำนนต่อศาสตร์แห่งนาฏศิลป์ของเธอกับการสังหารพวกเขา เพราะขีดจำกัดของวรยุทธ์เธอไม่สามารถแม้แต่จะสร้างรอยแผลไว้บนร่างกายของนักรบขั้นร่างอันทรงเกียรติได้ต่อให้มีอาวุธอยู่ในมือก็ตาม คุณไม่สะทกสะท้านกับการร่ายรำของฉันเลยหรือ การร่ายรำสิ้นสุดลงกระบวนท่าการเคลื่อนไหวของหูเหยาเหยาค่อยช้าลงจนสงบนิ่งอย่างสวยงามเมื่อจ้องมองเข้าไปในดวงตาเป็นประกายและใสซื่อของชายหนุ่มที่อยู่ตรงข้ามเธอก็อดไม่ได้ที่จะเสียอาการเพราะความผิดหวัง เพราะมีรูปร่างหน้าตาที่งดงามราวกับเทพพระเจ้าประทานให้เธอจึงได้รับเลือกให้เป็นตัวเลือกของนักปราชญ์รุ่นเยาว์ภายในระยะเวลาไม่นานหลังจากเข้าสู่สมาคมผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์สำนักงานใหญ่ เหตุผลที่เธอได้รับอนุญาตให้เข้าสู่วิหารแห่งขงจื้อก็เพราะเธอเชี่ยวชาญในมรดกตกทอดขั้นสูงสุดของสมาคมผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์สำนักงานใหญ่แล้วซึ่งนั่นเป็นเครื่องยืนยันความสามารถในการป้องกันตัวของเธอต่อให้ต้องเผชิญหน้ากับนักรบระดับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยความสามารถที่เธอมีเมื่อได้กลับมาพบกับจางเซเวียนอีกครั้งความคิดที่จะแข่งขันกับเขาก็ผุดขึ้นมาในใจ เมื่อครั้งที่เธอยังอยู่ที่สถาบันประมาจารย์หงหยวนจำนวนชายหนุ่มที่มาหลงเสน่ห์เธอนั้นมีมากมายจนแทบนับไม่ถ้วนไม่มีประมาจารย์ชายคนไหนที่จะไม่มองเธอด้วยความยำเกรงเพราะกลัวว่าจะทำอะไรที่เป็นการล้ำเส้น แต่ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอคนนี้จางเซเวียนเป็นเจ้าบื้อใบ้คนเดียวที่หูหนวกตาบอดกับเสน่ห์ของเธอมองเธอไม่ต่างอะไรกับผู้หญิงคนอื่นๆเธอเคยคิดว่าสักวันการได้รับมรดกตกทอดขั้นสูงสุดของสมาคมผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์สำนักงานใหญ่มาจะทำให้เธอสร้างความหวั่นไหวให้กับหัวใจของชายหนุ่มคนนี้ได้แต่ก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นดวงตาของหมอนั่นยังคงใสกระจ่างเหมือนเดิมอย่างที่เคยเป็น พี่ชายแน่ใจนะว่าสายตาของคุณยังปกติดี ในตอนนั้นหูเหยาเหยาแทบอยากจะหานายแพทย์สักคนมาตรวจสายตาของจางเซเวียน ขณะที่เธอรู้สึกพ่ายแพ้หมดรูปจางเซเวียนก็พูดขึ้นผมยอมรับนะว่าผมได้รับผลกระทบเล็กน้อยจากการร่ายรำของคุณ จริงหรือหูเหยาเหยาตาโตแต่แล้วก็มองเขาด้วยสายตาสงสัยไม่แน่ใจว่าจางเซเวียนเพียงแค่กำลังปลอบใจเธอหรือเปล่าฉันไม่เห็นว่าคุณจะรู้สึกรู้สาอะไรกับการร่ายรำของฉันเลย การร่ายรำหลิงหลงโบยบินของคุณนั้นถูกแสดงออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมคุณสามารถเก็บรายละเอียดการเคลื่อนไหวของเทพธิดาที่โผล่ขึ้นสู่สวงสวรรค์ได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกราวกับตกอยู่ในความฝัน แต่ข้อบกพร่องในการร่ายรำของคุณก็โดดเด่นเห็นชัดเช่นกันอย่างแรกการเคลื่อนไหวของคุณดูจงใจเกินไปเสน่ห์ของเทพธิดานั้นคือการไม่เปิดเผยเรือนร่างแต่ใช้การแสดงกระบวนท่าและการเคลื่อนไหวกลางอากาศสิ่งที่คุณควรให้ความสำคัญคือสวงสวรรค์ไม่ใช่โลกมนุษย์ อย่างที่สองเจตจำนงในการร่ายรำของคุณยังหยาบเกินไปสิ่งนี้จะทำให้เหล่านักรบสามารถสร้างมาตรการป้องกันตัวได้ซึ่งนั่นจะทำให้การทะลุทะลวงเข้าสู่สภาวะจิตของพวกเขาทำได้ยากขึ้นกว่าเดิม จางเซเวียนร่ายยาวข้อบกพร่องทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อโดยไม่หยุดหายใจจากนั้นก็หยุดพูดไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นอีกครั้งผมพูดอย่างนี้ดีไหมการร่ายรำที่คุณแสดงให้ผมดูก่อนหน้านี้น่ามีข้อบกพร่องมากเกินไปจนผมทนดูไม่ไหวแล้วมันทำให้ผมรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยอีกอย่างคุณก็รู้ว่าผมเป็นผู้รักความสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้น คุณ หูเหยาเหยาแทบกระอักเลือดออกมาอีกครั้ง ผู้รักความสมบูรณ์แบบความสมบูรณ์แบบบ้านคุณน่ะสิ การที่คุณจะไม่หลงไหลการร่ายรำยั่วยวนของฉันก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ถึงกับอึดอัดที่ต้องดูมันด้วย น้ำตาเอ่อขึ้นมาปริ่มขอบตาของหูเหยาเหยาในตอนนั้นทั้งหมดที่เธอเห็นมีแต่ความสิ้นหวังในวิชาชีพผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์ของตัวเอง ขณะที่คนอื่นๆได้รับความสุขสำราญจากการชมการร่ายรำของฉันทั้งหมดที่คุณเห็นมีแค่ข้อบกพร่องถ้าคุณยังเป็นแบบนี้ฉันว่าเราคงไปต่อด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะ อย่าเสียใจไปเลยจางเซเวียนพูดด้วยสีหน้าจริงใจจนไม่อาจจับผิดคำพูดของเขาได้นี่คือวิธีแก้ไขข้อบกพร่องที่ผมทำไว้สำหรับการร่ายรำที่คุณเพิ่งแสดงออกมาขอแค่คุณศึกษามันมันจะช่วยให้คุณพัฒนาศาสตร์แห่งนาฏศิลป์ของคุณได้อีกมากด้วยวิธีนี้ผมก็คิดว่าการร่ายรำของคุณจะไม่ทำให้ผมอึดอัดอีกแล้ว หูเหยาเหยานวดหว่างคิ้วอย่างเคร่งเครียด ทำไมเราถึงหมดเรี่ยวแรงขึ้นมาอย่างกระทันหัน โชคดีที่เราเป็นแค่สหายของหมอนี่พูดตามตรงเราไม่คิดหรอกว่าเราจะทนคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ต่ำอย่างเขาได้อีกอย่างพูดกับหมอนี่ทีไรก็มีแต่หงุดหงิดและช้ำใจไม่ช้าเราคงได้ทำร้ายตัวเองแน่ หูเหยาเหยาใกล้อกแตกเต็มทีแต่เธอก็รีบจดจำข้อบกพร่องและวิธีแก้ไขที่จางเซเวียนชี้แนะให้จนครบถ้วน จากนั้นก็เริ่มศึกษาคำพูดของเขาอย่างละเอียดยิ่งครุ่นคิดมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกว่าอีกฝ่ายพูดถูก คำพูดของเขาล้ำลึก แต่ขณะเดียวกันก็เรียบง่ายและตรงประเด็นร่างของเธอเคลื่อนไหวไปตามคำชี้แนะของเขาแล้วเธอก็แสดงการร่ายรำหลิงหลงโบยบินอีกครั้ง การเคลื่อนไหวของเธอเร็วขึ้นเรื่อยๆและกระบวนท่าก็เข้าใกล้สวรรค์มากยิ่งขึ้นทุกที ครู่ต่อมาพลังปราณก็ไหลพล่านไปทั่วร่างหูเหยาเหยาต้องประหลาดใจที่พบว่าด่านคอขวดที่กีดขวางอวรยุทธระดับเซียนขั้นเก้าของเธอได้หายไปแล้วทำให้วรยุทธของเธอพุ่งขึ้นสู่ขั้นการพักฟื้นภายใน ฉันฝ่าด่านวรยุทธได้แล้วจริงๆหรือหูเหยาเหยาตัวแข็งด้วยความประหลาดใจเธอหันควับไปมองชายหนุ่มโดยอัตโนมัติในตาของเธอบ่งบอกความสับสนและขัดแย้ง อีกฝ่ายมองทะลุข้อบกพร่องในการร่ายรำของเธอได้อย่างง่ายดายเพียงแค่ทำตามคำชี้แนะของเขาเธอก็สามารถแก้ไขข้อบกพร่องเหล่านั้นและยกระดับวรยุทธรวมทั้งศาสตร์แห่งนาฏศิลป์ของเธอได้ เท่าที่เห็นดูเหมือนการดูไร้ประโยชน์ในสายตาของหมอนี่จะไม่ได้เลวร้ายอีกต่อไป อย่างน้อยที่สุดเธอก็ยังได้รับคำชี้แนะของเขา เอาเธอไม่ว่าเขาจะคิดว่าฉันไร้ประโยชน์อย่างไรก็ปล่อยให้คิดไปฉันจะติดตามเขาและเก็บเกี่ยวคำชี้แนะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคงทุ่นแรงไปได้อีกมากหากได้พึ่งพาหมอนี่ จากนั้นจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของหูเหยาเหยาก็ถูกปลุกขึ้นอีกครั้ง JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง